มาแล้วครับ ตอนนี้เรามาที่น้ำตกคอนพะเพ็งครับ นี่ครับผม นี่เรามาถึงกันแล้วเนาะ FC เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูครับเป็นยังไง ให้เห็นใกล้ๆ เลยครับทีนี้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับไปที่น้ำตกคอนพะเพ็งครับ ในห้วงนี้นะครับอยู่ตัวเมืองของปากเซครับตอนนี้ ข้างหน้าคือรถตู้ รถตู้ก็พวกเดียวกันครับ นี่ก็คือนะครับรถของเรานะครับ เสี่ยเป้าเป็นคนขับรถนะครับวันนี้
ไปเลย ไปได้
ไปเลย เข้าไปได้แล้วก็ไปเนาะ นี่นะครับ นี่คือทีมงานของพวกเรา รถของเรานะครับผม ตอนนี้เรานะครับมาเติมน้ำมันที่ ปตท. ก็มาเจอรถนะครับโดยสารครับของ สปป.ลาวเนาะ เป็นรถตู้ขนาดใหญ่เลยครับผม หกล้อ นี่ก็คือพวกเรานะครับมาเติมน้ำมัน ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว แหม โอ้ย ชอบเลย ผมชอบเลยสไตล์ผม แล้วนี่คือรถโดยสารนะครับผม โอ้โห ตามทันแล้วครับ เมื่อกี้เนี่ยเจออยู่ปั๊มน้ำมันนะครับ ผมมาทางเดียวกัน โอ้โห ชอบมากๆ เลยครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเดินทางไปที่น้ำตกคอนพะเพ็งนะครับ เส้นทางนี้เราเพิ่งเคยมา รถส่วนมากก็เป็นรถโดยสารประจำหมู่บ้าน รถบรรทุกมีบ้างครับ ไม่หนาเท่าไหร่ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เจ้ากรมทางหลวงครับ อยู่ด้านหน้าครับตอนนี้นี่ เราต้องชะลอให้นะครับผม เพราะเจ้าถนน ตอนนี้เราออกจากมาเส้นทางหลักนะครับ แยกเข้ามาที่จะไปน้ำตกหลีผีแล้วนะครับผม ทางเข้า
หยุดบ่
บ่ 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 มันเกาหัวซื่อ ไป ไปเลย ไปเลย
ไปเลย
เขาชี้ให้ไปเลย เขาจดซื่อ
จดเลขที่รถซื่อ
นี่ไง นี่เข้าไปแล้วครับ เรามาถึงแล้วนะครับผม นี่
โอ้ย บัดเขาก็จะได้กินข้าวเหนียวปิ้งไก่บัดนี้นะ
มันห่อข้าวต้มมาสั่งที่ขาว
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วพี่น้อง
ต้มมัด
ทางเข้า
เอาละครับ ตอนนี้เรา มาที่น้ำตกคอนพะเพ็งครับนี่ครับผม นี่เรามาถึงกันแล้วเนาะ FC เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูครับเป็นยังไง มานะครับเข้ามาแล้ว ข้างในนะครับผม น่าจะเป็นห้องน้ำเลี้ยวซ้ายนะครับทางโน้น ป๋าก็เดินก่อนแล้วนะครับผม นี่คือทางเข้าไปครับ นี่คือป้ายทางเข้านะครับผม นี่เราต้องซื้อตั๋วก่อนครับผม ซื้อตั๋วก่อน
3,000 30 30 หมื่น
เราได้ยินเสียงแล้วครับ ตอนนี้นี่โอ้ยลืมหมวก ไม่เป็นไรไป
โอ้นี่ไง
เห็นแล้วเห็นแล้วก็ประมาณ
น้ำตก
เนาะเกาะแก่งมันแก่งกระเบานั่นแหละประมาณนั้น
ประมาณแก่งกระเบาเนาะ
แต่มันกว้าง ลองเข้าไปดูครับผม FC
แก่งกระเบา
เรามาถึงแล้วครับ ตอนนี้นี่คือน้ำตกคอนพะเพ็งนะครับผม มันเป็นประมาณว่าเป็นเกาะนะครับ เป็นโขดหินอยู่กลางแม่น้ำโขง เราคิดว่ามันจะเป็นที่สูงนะครับ แต่น้ำไหลผ่านนะครับ FC นี่คือน้ำตกคอนพะเพ็งครับผม
โขดหิน
โน่นเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับผมเนี่ยตอนนี้น้ำมันลดลงเนาะถ้าน้ำมาเยอะมันก็คงจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง มาหลายจุดนะครับโอ้โน่นแม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขงนี่คือแม่น้ำโขงแหละครับผมไหลไปหลายจุดโน่นโน่นโน่นไหลมาจากทางโน้นนะครับผม
น้ำแห้ง
น้ำแห้งครับน้ำแห้งเนาะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับ ก็ดูจากคลิปของเรากันแล้วกันนะครับ ผมน้ำตกคอนพะเพ็งที่สปป.ลาวนะครับนี่คือบริเวณนะครับ น้ำตกคอนพะเพ็งนะครับผมนี่คือคณะของเรานะครับผม
มาเดขาหนามาเอาให้มันซื่อ
โอ้โหตอนนี้คุณไอ้กำลังอยากเล่นชิงช้านะครับ โอลนซาโอลนซา นี่ที่ป้ายอุทยานน้ำตกนะครับ นี่ อุทยานน้ำตกคอนพะเพ็งนะครับผม นี่ อุทยานนะครับ น้ำตกคอนพะเพ็งนอนเป็นแม่น้ำโขงนะครับเป็นแม่น้ำโขง ตอนนี้ หลังจากที่เราถ่ายจุดแรกนะครับ ตรงนี้คือถนนเดินไปเรื่อยๆนะครับผม เนาะ โน่น เราจะไปจุดดูอีกหลายจุดนะครับ เป็นหลายจุด นี่ เป็นช่องแคบนะครับ เป็นช่องแคบนะครับซี มันจะไหลตกหลายที่นะครับผม นี่ โอ้ โน่น ครับนี่อีกมุมหนึ่งนะครับผม ที่ไหลตกลงมาเนาะ นี่ สวยครับสวยมาหลายที่เลย ตรงกลางนี่ก็จะเป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะ มีกอไผ่นะครับ น้ำมาแรงๆก็จะมีอีกนี่อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ไหลเข้ามา โอ้มุมนี้สวยเลยครับ มุมนี้นะครับ นี่เข้ามาใกล้ๆเลย นะ อยากให้ท่านได้ดูนะครับ ไม่ต้องบรรยายเลยครับ ความสวยงาม เป็นธรรมชาติ อันนี้คือแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกมุมหนึ่งครับ ใกล้ๆชิดเลยครับ ให้เห็นใกล้ๆเลยครับทีนี้ ในห่วงขณะที่เรากำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ ก็มีชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งมีไกด์นำเที่ยวด้วยนะครับผม นี่ เป็นชาวต่างชาติครับ เข้ามาถ่าย ที่น้ำตกนะครับคอนพะเพ็งครับผม ครับบริเวณข้างบนนี้นะครับ จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ที่เรา จะขึ้นมาชมนะครับ น้ำตกคอนพะเพ็งครับผม ตอนนี้ชาวต่างชาติกำลังยืนอยู่ที่ป้ายนะครับผม
You only 3 kilo.
You get a picture of us here? In the shade.
ครับไกลกว่า
ถ่ายไปก่อนคนเดียวแล้วเข้าเราจะเข้าไม่ได้ตรงนี้ถ่ายยังถ่ายคนเดียว
ครับตอนนี้เราก็ บันทึกภาพไว้ก่อนนะครับผม ซึ่งเรา มาเป็นครั้งแรกครับมาเป็นครั้งแรกครับพี่ มาฝากนะครับ ก็เป็น ครับแม่น้ำโขงของเรานี่เอง ครับซึ่งไหลตกลงมา นี่คือทีมงานของเราครับ ทีมงานของเรา มาเข้ามาถ่ายครับผม ครับครับ เข้าไปยืนกับเฮียเขา นี่ครับนี่ มันจะไหลลงตรงนี้นะครับตอนนี้ผมวิดีโอครับ YouTube ครับ YouTube ครับ
กล้องตัวนี้
ครับเดี๋ยวยังไม่ได้ตั้งถ่ายครับตัวนั้นครับ เดี๋ยวถ่ายให้ ดู ตอนนี้นะครับเราบันทึกภาพ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะครับอยู่ที่น้ำตกคอนพะเพ็งครับผมตอนนี้ นี่ สวยงามครับ เอามาฝาก นี่เขาบอกว่าฤดูนี้นะครับน้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็สวยนะครับสวยสวย เป็นน้ำตกที่ใหญ่ นะครับเป็นแม่น้ำโขงเลยครับเป็นแม่น้ำโขง เนาะ มันจะไหลตกลงไปนะครับ มันเป็นช่องแคบมากเลย ไม่รู้ว่าฝั่งทางโน้นน่าจะเป็นฝั่งไทยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้คนก็นะครับมาบันทึกภาพเอาไว้นะครับบันทึกภาพ ได้ จุดนี้เป็นศาลาครับเป็นศาลา
มาคอนพะเพ็งมันจะมาที่นี่
น้ำนี่ใสมากเลยครับเป็นสีเขียวนะครับตอนนี้นี่ ที่เรามองเห็นเป็นสีเขียวมรกตเลย แล้วก็มีโขดหินนะครับโขดหิน
เดี๋ยวจะไปเพื่อนดูที่ศรีสะเกษ
จะ มันเป็นเนี่ยยังไงนะครับ น้ำเซาะน้ำไหลมาไม่รู้กี่ปีกี่ศตวรรษแล้วนะครับ
แล้วพวกนั้นมันไม่เดินมานี่มันจะมาคอนพะเพ็งได้ยังไง
หินเนี่ยก็จะออกเป็นสีดำ คล้ายๆกับไฟไหม้เหมือนกับหินลาวาอะไรประมาณนี้นะครับ โน่นไหลมาจากทางโน้นนะมันเป็นน้ำตก นะครับ สวยครับ FC สวยมากเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆครับผม
ว่านั่นเอ๋มาอยู่น่ะตามมาอีกกำลังมา
ซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับ น่ากลัวครับน่ากลัว เห็นไหมครับน้ำไหลวนเลย ก็อยากเก็บบันทึกภาพนี้นะครับไปฝาก FC เสียงจักจั่นครับเสียงจักจั่น
เนี่ย มาหาทีมงานรุ่นแพงอีกได้บ่ แม่คุณกันล่ะ
ไม่ยังใช่เปล่า โอ้ยบอ นี่สวยครับสวย นี่คือเราซูมให้ดูใกล้ๆแล้วครับผม แล้วถ้าคนตกลงไปไม่มีสิทธิ์รอดครับ
ได้อยู่ได้อยู่รอดอยู่
เนี่ยเห็นไหม
แรงมากอะน้ำเชี่ยวมากเลย
ยังไงเราก็มาแล้วนะครับผมอยากจะเก็บบรรยากาศนี้ ให้ท่านได้ดูนานๆครับมุมนี้มุมสวยที่สุดแล้ว
ถ้าเขาลงได้แต่อันตรายจะลื่นจะลง
มีเสียงดังก็มีเสียงจักจั่นด้วย
เข้าสู่หน้าแล้ง
พร้อมจะเข้าไปสู่
หน้าแล้ง
นะครับฤดูแล้ง ประทับใจมากครับมาเที่ยวนี้ครับ FC ซึ่งเรามาเที่ยวสปป.ลาวก็ไปหลายจุดหลายที่ นะครับแต่เที่ยวนี้นะครับวันนี้เราเที่ยวจากนี้แล้วเราก็จะกลับบ้าน นะครับผมก็อยากจะเก็บภาพเหล่านี้เอาไปไว้ ให้มากๆเลยครับผม เก็บภาพให้นะครับ เก็บภาพนะครับผมอยากจะเก็บภาพที่ประทับใจไว้เลย นี่ก็มีผู้คนนะครับก็มา ถ่ายรูปกันเยอะเลย
ตำรวจสอนเจ้า
ครับตอนนี้เราหลังจากเราถ่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะได้กลับแล้วครับผมน่าเสียดายเนาะเวลาเรามีน้อยมากเลย ครับก็โอเคผมว่า FC คงได้ดูคลิปนี้ก็คงจะ ครับอิ่มอกอิ่มใจเนาะ วันนี้เราก็มาวันที่ 14 วันวาเลนไทน์ มาสถานที่นะครับที่ สวยงาม เนาะ
หายใจ
โอ้เหนื่อย
ร้อนหายใจ
มันเดินขึ้นเดินนิดนึง เราก็ช่วงบ่ายๆนะครับก็จะหิวข้าวออกมานั่นแหละ
ร้อนสุดๆ
โอ้
ตายเลยร้อน
ตอนนี้รถรออยู่ข้างหน้านะครับผม พวกพ่อป๋าออกไปก่อนแล้ว เราก็มัวแต่ถ่ายรูปอยู่
ข้าวได้กิน
ขึ้นมาข้างบนก็จะมีสถานที่
ร้านอาหาร
ร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหาร อยู่ข้างบนเป็นร้านอาหารนะครับ โอเคได้ นะครับสวยๆงามๆนะครับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของ
สปป.
ที่สปป.
ลาว
ลาวนะครับมาให้ FC มาฝาก FC ไม่ผิดหวังครับครั้งนี้นะ
จะหายใจ
โดยการนำ ทีมของลูกพี่ใหญ่ครับเฮียขาว นะได้พามา นั่นก็คง ไม่ได้มานะครับ <laughs> อันนี้ป้ายร้าน
ร้านอาหาร
อาหารเนาะ นี่ป้ายร้านอาหารนะครับผม
เขาอ่านไว้
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ
ดูวิวร้านอาหารดูวิว
ก็คงได้ นะครับบรรยากาศสวยๆมาฝาก FC เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้โอกาสหน้าครับ สำหรับทริปสปป.ลาวก็คงจะสิ้นสุดการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวอยู่ที่น้ำตกแห่งนี้นะครับผม โอเคครับน้ำตกคอนพะเพ็งนะครับผม
น้ำตก บ๊ายบา ย
bye bye ครับเจอกันทริปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับผม
กดติดตาม
โอเคครับสวัสดีครับ
อย่าเข้าโฆษณานะ